สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้หมู เจ โอ ทู Official นะคะพี่น้อง ตอนนี้ให้อยู่ที่อ่าปากทางบ้านเก่านะคะ พานทองจังหวัดชลบุรีนะพี่น้องนะตอนนี้เป็นเวลาอ่า ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะคะเที่ยงคืนเป็นเวลาเที่ยงคืนพี่น้องเดี๋ยวเจหมูพามาเบิ่งบรรยากาศนะคะหน้างานเนี่ยค่ะ คนกำลังลังเขาลังเขาเด้อพี่น้อง อ่า คนกำลังลังเขาลังเขามากก็มีนะพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศรถนะคะนะคะบรรยากาศอู้รถหลายแฮงพี่น้องมอไซค์ก็หลายนะคะนะคะข้างในเพิ่นก็เป็นรถยนต์ก็มีนะพี่น้องเนี่ยนะคะคนเยอะมากพี่น้อง
เต็มอยู่ใส่
คนเพิ่นกำลังมาลังคนเพิ่นก็กำลังมาก็มีนะพี่น้องเนาะเที่ยงคืนเลยเด้อพี่น้องนี่ยังพากันลังซื้อบัตรอยู่พี่น้องร้อยเก้าสิบนะพี่น้อง อ่า บัตรหน้างานร้อยเก้าสิบนะคะคนยังลังมากอยู่พี่น้องเดี๋ยวพายางไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าบรรยากาศบางข้างหน้าถนนเนี่ยค่ะฝั่งคนเพิ่นก็กำลังมากับมีนะฮีรถพุ่นนะพอมีหอนหมองสีจอดพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะพุ่นฟังพุ่นกับมีนะคะเนี่ยฟังพุ่นกับมีหมองจอดรถเออเต็มเอียดเลยพี่น้องเนี่ยค่ะโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องล้นหลามแห้งนะคะปากทางบ้านเก่าเลยพี่น้องในปากทางบ้านเก่าอำเภอพานทองนะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะคนละคนเพิ่งกำลังมากกับมีพี่น้องเดี๋ยวพาไปนี่เบิ่งฟังคุณ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดนะคะอันนี้เป็นเพิ่นจอดรถนะคะพี่น้องข้างทางบอกทางในเพิ่นที่จอดเต็มค่ะหุ่นสองข้างทางนะพี่น้องโอ้สเบิงสิ่งยาวไปหอดใส่เออสุดยอดสุดยอดนะพี่น้องหน้างานนะคะ <laughs> หน้าเวทีเฮาไฟแสงสีเต็มนะคะพี่น้องสาวน้อยลำเพลินโชว์เออเดี๋ยวงานที่สามเลยพี่น้องงานแรกอยู่ชัยภูมินะคะงานที่สองอยู่โคราชเนี่ยค่ะงานที่สามเต็มโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเมื่อวานว่าโคราชคักแล้วนะพี่น้องเมื่อนี้พานทองโอ้พานทองสุดยอดเลยพี่น้องเต้ยไปค่ะไปค่ะไปค่ะพี่น้อง <laughs> เวทีนะคะสุดยอดค่ะว่าค่ะ ค่ะพี่น้อง ที่จอดรถจอดอ่าจอดตามทาง โอ้ยมาฮอด สุดยอดสุดยอดค่ะ นี่อะไรพี่น้องเพิ่งสงสัยเพิ่น อ่าลางคนเพิ่นก็ลงออกจากเอ่อเพิ่งเพิ่งเลิกงานเนาะเพิ่นก็พากันลังมาเลยบ่มีหม่องจอดพี่น้องย่างพูน ถ้าไปเบิ่งเบิ่งว่าสุดอยู่หม่องใด โอ้ดังแห้งว่ะพุ่นน่ะ เบิ่งไฟคอนเสิร์ตเฮา อ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์โอ้สุดยอดสุดปังเลยพี่น้อง เบิ่งไฟ อ่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน โอ้สุดสุด ร้านนี้มันไม่น้อยนะพี่น้องร้านนี้ใหญ่กว่าโคราชเมื่อวานโคราชเมื่อวานก็คนหลายเต็มร้านเลย มื้อนี้ก็โอ้ สุดยอดเดี๋ยวพายางเมืองนี่เราจะพาไปเบิ่งในงานว่าคนหลายไปไหนนะพี่น้องเนาะ ไปจะพาไปเบิ่งจะพาไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยสุดยอดหลาย ชลบุรีเฮา สุดปังสุดปังค่ะสาวน้อย ลำเพลินโชว์ มาค่ะ ว้าพี่น้อง เอ๊ะเจหมูออกมา เพิ่นนั่นลำเลืองอยู่นะคะเจหมูเห็นคนหลายเลยว่าสิย่างมาเบิ่งเขาว่ากัน ว้า พี่น้องเอ้ย สุดยอดมากค่ะ มาด เบิ่งนะเบิ่งสิจอด ฮอดไสนี่เพิ่นฮอดไฟแดงพุ่นพุ่นนั่งพุ่นก็มีเลยพี่น้องมองพุ่น คนหลายบ่หลายมอไซค์ก็หลายรถใหญ่ก็หลายนะคะ อ่า แม่นเบิดเด้พุ่นน่ะ โอ้ สุดยอดสุดยอด ป๊าดบ่คิดว่าพี่น้องสิหลายปานนี้เด้อพี่น้องเด้อ เต็มลานเลย สาวน้อยลำเพลินโชว์ เนี่ยค่ะ เขตอำเภอพานทองป๊าดโธ่ เนี่ยพี่น้อง <laughs> เขตอำเภอพานทองค่ะ เนี่ย เขตอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีนะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวหมูพายางมาเบิ่งรถ ป๊าด แม่ <laughs> โอ้หลายอีหลีพี่น้อง ย่างไปว่าสุดอ่ะ เออเมื่อย นี่ล่ะเอ้ยพามาเบิ่งสะออนคนหลายก็เลยมาหาเบิ่งว่ารถหลายบ่พี่น้องเนาะ ว้าสุดยอดสุดยอดค่ะ สุดยอดมากนะคะ พานทองให้การต้อนรับ อ่า น่ารักพี่น้อง พี่น้องทาง ชลบุรีนะคะน่ารักเนาะพี่น้องเนาะ คนลางคนกะมาเฮ็ดงานอยู่พี่ คนลางคนเพิ่นกะมาเฮ็ดงานอยู่พี่กับเป็นคนบ้านเฮาหั่นล่ะเนาะ คนอีสานบ้านเฮาลางคนเพิ่นก็มาเฮ็ดงานจังซี่ มีหมอลำสิเพิ่นก็ชวนหมู่มาเบิ่งเด้อพี่น้องอืมลางคนเจ้หมูถาม อ้าสุดยอดเลยค่ะ อืมเจ้หมูก็มาแต่สารคามเหมือนเด้อพี่น้อง เจ้หมูก็มาจากสารคามเหมือนกันเนาะ อันนี้หมู่เพิ่นก็จะมาเฮ็ดงาน ก็หลายจังหวัดเนาะเมื่อกี้ยืนถามยืนคุยกัน เออลางคนก็มาแต่อุบลนะคะ อุบลก็มีชัยภูมิก็มี เออโอ้ เมื่อย <laughs> อาหารรถหลายอีหลีเด้อพี่น้องพุ่น อ้าสุดๆเลยสะออนหลายเด้อพี่น้องเด้อ อ่า สุดยอดค่ะ ดีใจแทนนะคะบอสโจเฮียหน่อยนะคะ เรียกดีใจแทนผู้จัดที่เพิ่น อ่า จัดงานขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นน่าจะโอ้น่าจะ ปังแฮงค่ะแม่ <laughs> ปังมากปังมากๆค่ะพี่น้อง สุดยอดนะคะ สุดยอดสุดยอด เขาบอกว่ามันนี่จะเลิกตีสี่นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอ รอเจโมก็จะรอเตยล่าให้กัน รอเตยลานะพี่น้องเนาะ นะคะมอไซค์เพิ่นก็จอดนี่ก็มีนะพี่น้อง โอ้หลายแฮง สุดยอดสุดยอดพี่น้อง ไปเดี๋ยวให้ไป นี่ นี่เบิ่งจากถนนนั่นนี่ เจโมมองจากถนนมองไฟ นะ โอ้สุดยอดแฮงพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เจโมอยู่เตยล่าเฮือนเดี๋ยวซอยเป็นบ่แม่นซอยเพิ่นเก็บนางร้านเลย <laughs> ให้กำลังใจนางให้กำลังใจเพิ่นเก็บยอดนางร้านเนาะพี่น้องเนาะ อืม ปิด ค่ะ โอ้สุดยอดมากพี่น้อง สุดยอดค่ะ อ่า แต่บางพี่น้องบางที่ล่ะมีมอไซค์ก็บ่มีฮอดหม้องสิจอดลงข้างนอกก็บ่มีฮอดหม้องสิจอดรถมอไซค์ก็ได้ เยอะมาก คนเยอะมาก อ่ะพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจหมูขออนุญาตปิดคลิปไปเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์นะคะ แนะนำเจหมูมาได้เลยพี่น้องเด้ออันใดที่เจหมูเว้าอ่า แล้วบ่ถึกหู หรือว่าบ่ อ่า เพิ่นไว้หยัง อ่าบ่ถึกหูล่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้อันใดที่เจหมูเว้าไปแล้วว่าโอเคนะคะเจหมูขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้เจหมูขออนุญาตปิดไว้เท่านี้นะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ